เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกเพื่อนๆว่าถ่ายท่องเที่ยวยังไงให้สวยด้วยกล้อง DJI Action 2 นะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกัน สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาทะเลนะครับ แล้วก็พกกล้อง DJI Action 2 นะครับ กล้อง Action ใหม่จากทาง DJI แล้วคลิปนี้ทั้งหมดผมถ่ายด้วยกล้อง Action 2 นะครับ เราจะได้ทดสอบทั้งภาพและเสียงไปในตัวเลยครับ ว่าใช้งานจริงๆ มันจะสวยออกมาขนาดไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าตั้งค่ายังไง แล้วก็ต้องถ่ายอะไรบ้างนะครับ เราจะถึงได้มุมแล้วก็ช็อตสวยๆจากการท่องเที่ยวนะครับ เริ่มแรกเลยครับเพื่อนๆ การตั้งค่านะครับ ตอนนี้ผมตั้งค่าไปที่ 4K 25 เฟรมนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราถือ vlog อะไรอย่างเงี้ยก็เอาแค่ 25 เฟรมนะครับ แต่รายละเอียดผมก็ต้องเอา 4K ไว้นะครับ เพราะว่าเวลาไปตัดต่อนะครับ เราสามารถไป crop เพิ่มได้นะครับ แล้วก็ความละเอียดจะได้คมชัดสุดๆไปเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากได้ช็อตที่ smooth กว่านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถดันไปได้สูงสุดถึง 120 เฟรมเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาถ่ายได้สูงสุดถึง 4K 120 เฟรมเลยนะแล้วแต่สถานการณ์นะครับ ถ้าเราอยากได้ช็อตที่น้ำ smooth smooth ไหลๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ เพื่อนๆก็สามารถถ่ายที่ 4K 50 เฟรมก็ได้ครับ แล้วก็เอาไปดึง slow ในโปรแกรมนะครับ เพื่อให้ภาพ smooth ส่วนเรื่องการตั้งค่านะครับ ตัว Speed Shutter กับ ISO นะครับ ผมตั้งไว้ auto เลยครับ เพราะว่าเวลาขยับอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวกล้องมันจะคำนวณให้เราเองนะครับ แต่ตัว white balance นะครับ ต้องบอกเลยว่าผมจะไม่ fix เป็น auto ไว้นะครับ เพราะเดี๋ยวเวลาไปทำสีต่อในโปรแกรมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราตั้ง auto นะครับ สีเราก็จะเพี้ยนไปเพี้ยนมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมตั้ง fix ไว้ที่ 5,500 นะครับ เพราะเวลาปกติที่ผมถ่ายอยู่กลางแจ้งขนาดนี้นะครับ ผมชอบตั้งค่าเคลวินไว้ 5,500 นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะตั้งไว้เท่าไหร่ ก็ลองปรับดูครับ แล้วแต่ความชอบเราว่าจะเอาเหลืองขนาดไหนหรือฟ้าขนาดไหนนะครับ แล้วก็นะครับเพื่อนๆ ตัวสีผมจะไม่ตั้งเป็น auto ผมจะเลือกเป็น D-Cinelike นะครับ เพราะว่าผมจะต้องเอาไปทำสีต่อในโปรแกรมครับ เพราะเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้สีมันจืดอยู่นะครับ ถ้าทำสีแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่แหละครับผมถึงเปิด D-Cinelike นะครับ เพราะว่าเราสามารถเอามาทำสีต่อในโปรแกรมได้อย่างตามใจชอบเลยครับ แต่ถ้าเราถ่าย auto ไว้แล้วสีมันก็จะเข้มมาก ส่วนเรื่องมุมมองภาพนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งไว้กว้างที่สุดนะครับ ผมรู้สึกว่าการท่องเที่ยวเนาะมันต้องเป็นอะไรที่แบบกล้อง ActionCam มันต้องกว้างนะครับ กว้างแล้วมันจะได้เห็นบรรยากาศเยอะๆ นี่นะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนยังไม่สะใจนะครับเขามีมุมมองกว้างพิเศษหรือ Ultra Wide นั่นเองความกว้างของเขาก็อยู่ที่ 155 องศาเลยนะครับ นี่เป็นอะไรที่กว้างมากๆครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่พอใจนะครับ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมเปิดตัวกันสั่น Rocksteady 2.0 นะครับ มันเป็นการสั่นอะไรที่นิ่งมากครับ ถ้าเราเปิดการสั่นแล้วนะครับ ภาพแล้วก็วิดีโอของเราจะออกมาสวยครับ แล้วก็มันจะทำให้ทุกอย่างมันน่าชมนะครับ แล้วตัวนี้กล้องอย่างเดียวนะครับ เขาสามารถลงน้ำได้ลึกสูงสุดถึง 10 เมตรนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาช็อตลงน้ำไปได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเขาลงได้แค่ตัวกล้องครับ ตัวโมดูลหน้าจอนะครับ ไม่สามารถลงน้ำได้นะครับเพื่อนๆ เวลาเราถ่ายท่องเที่ยวนะครับ เราก็สามารถเอาช็อตลงน้ำหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ มาผสมผสานกันได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัววิดีโอของเราดูสนุกสนานมากขึ้นนะครับ แล้วตอนเราถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อนๆ เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันของกล้อง DJI Action 2 ได้อย่างคุ้มได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาถ่ายด้วย Hyperlapse ก็ได้นะ เพราะตัว Hyperlapse นะครับจะทำให้วิดีโอของเราดูสนุกมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ส่วนเรื่องมุมมองต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถหามุมมองต่างๆ ที่เราชอบได้นะครับ ยิ่งเราได้มุมมองที่แปลกใหม่นะครับ มันก็จะทำให้วิดีโอของเราดูน่าดูนะครับ อย่างเช่นผมก็จะมาวางไว้กับพื้นบ้างนะครับ แล้วก็กระโดดข้ามไปข้ามมา เพราะว่าถ้าเราถือถ่ายอย่างนี้ธรรมดา โอเค มันดูน่าเบื่อไปนะครับ แล้วด้วยความที่เขาเป็น magnetic แม่เหล็กนะครับ เราก็สามารถเอา lanyard นะครับ มาคล้องไว้ที่คอก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวกล้องนะครับ มาติดที่ lanyard ตรงนี้ครับ เราก็จะได้มุมมองที่พิเศษแปลกใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ติดไปเรื่อยๆ เป็นมุม POV นะครับ เวลาทำอะไรท่องเที่ยวหยิบจับนู่นนี่นั่นทำได้หมดเลยครับ อันนี้แหละมันเป็นข้อดีของ DJI Action 2 นะครับ ที่จะทำให้เราได้มุมมองที่พิเศษกว่าคนอื่นเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ซื้อตัว Dual Screen Combo นะครับ ในราคา 18,690 บาทนะครับ มันก็จะมีตัวหน้าจอมาให้นะครับ เราก็สามารถใช้แบตเตอรี่ได้อย่างยาวนานเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นตัวกล้องอย่างเดียวนะครับ แบตเตอรี่ built-in เขาใช้งานได้ 70 นาทีนะครับ แต่ถ้าเราใส่ตัวโมดูลหน้าจอไปนะครับ เขาเป็นทั้งหน้าจอแล้วก็แบตเตอรี่ในตัวนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้ยาวนานไปเลยนะครับ 180 นาทีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ไปได้โคตรยาวนานเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับผมเพราะว่าผมถ่ายทีเดียวเลยจบขี้เกียจชาร์จอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถใช้ได้ยาวๆไปเลยนะครับ โอเคครับผมเพื่อนตั้งค่า setting ตามที่ผมบอกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปลองถ่ายดูแล้วก็ลองมาตัดต่อกันดูนะครับ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วก็สนุกสนานขนาดไหน ได้มุมมองแตกต่างยังไงจากกล้อง ActionCam ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ let's go.
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับ DJI Action 2 นะครับ กับการเอามาใช้งานจริงๆ ในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมี DJI Action 2 อยู่นะครับ ก็สามารถไปตั้งค่าตามที่ผมบอกได้นะครับ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ความชอบของตัวเองเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มี DJI Action 2 นะครับ ถ้าอยากได้ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line แอดของร้านเราได้เลยครับ เทพแกดเจ็ตของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับปีเตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเก็บฟุตแล้วก็ภาพสวยๆ มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ